สวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่กับพี่เอกนะครับ พี่เอกกำลังเข้ามาเล่นเกมที่น่ารักน่ารักเกมหนึ่งนะครับ เป็นเกมน้องแมว มีชื่อว่า KleptoCat2 นะครับนะหรือว่าเกมน้องแมวจอมขโมยภาคที่ 2 นะครับ พี่เอกไม่รู้หรอกว่าภาคแรกเป็นไง แต่ว่าเจอภาคที่ 2 เลยโหลดเล่นดูนะครับ นี่เริ่มเกมเลยนะ เราเป็นแมวเหรอ ไม่ใช่ดิ อ๋อ นี่ไงเขาชื่อว่าแมวตัวนี้ชื่อว่าควาโป เธอช่วยฉันออกไปจากที่นี่ได้ไหมควาโป ต้องจิ้มใช่ไหม เสร็จแล้วน้องแมวก็ลุกขึ้นมาแล้วก็กระโดดออกไปในรูอะไรบางอย่าง รอเดี๋ยวนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย น้องแมวกลับมาแล้วครับ เฮ้ยคาบอะไรมาด้วย แทนแตน เพลงอะไรแปลกๆ ออกไปคาบอะไรมาเนี่ย โอ้พระเจ้าความสามารถพิเศษนั้นเจ๋งชะมัดเลย ลองไปทำมาอีกสิ อ๋อ แสดงว่าเราเป็นคนที่ติดอยู่ด้านในนั่นเองนะครับ ไปเร็วควาโป นี่ไง น้องแมวไปเดินข้างนอกด้วย เสร็จแล้วน้องแมวก็กลับมาพร้อมกับ อะไรอ่ะ กล่องของขวัญอีกแล้วนะครับ เจ้าแมวควาโปนี่เป็นแมวขี้ขโมยนี่เอง ได้หน้ากากมา โอ้ เอาไว้ให้ฉันออกไปใส่ตอนอยู่ข้างนอกใช่ไหม เป็นหน้ากากแมวนะครับ แต่ว่าถ้าจะช่วยจริงๆน่ะ ต้องหาอะไรที่พาให้เราออกจากที่นี่ได้นะควาโป เดี๋ยวให้ควาโปออกไปหาใหม่นะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเอาอะไรมาเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะ โอ้ตอนนี้ควาโปไปตรงไหนก็ไม่รู้ครับ แล้วก็กลับมาแล้ว ควาโปได้อะไรมาเนี่ย เอาหนูมาทำไมโหน่าขยะแขยงชะมัด เอาไปห่างๆเลย ขอบใจนะ แต่ว่าฉันว่ามันน่าจะใช้ได้ดีกว่านี้นะ ถ้าเราไปหาสิ่งที่มันเรียกว่ากุญแจนะ โอ้โห แล้วมีหนู มีวิทยุ มีหน้ากาก โอ้ควาโปมีประโยชน์มาก ไปอีกรอบสิ โห ตอนนี้ไปไกลเลยนะครับ โอ้โห ควาโปกลับมาแล้ว ได้อะไรมา ขวาน <laughs> โอเค ได้เครื่องมือที่เป็นของมีคมมานะครับ แต่ว่ามันไม่มีประโยชน์เลย เราต้องการกุญแจ คือขอโทษทีนะว่าควาโป คือพี่เอกก็ไม่เข้าใจอะนะว่าทำไมควาโปไปหาอะไรมา โอ้ต้องลูบหัวหน่อย อ๋อทำให้เชื่อง เอาละ เดี๋ยวจะส่งควาโปไปหาอีกรอบนึงนะครับ รอบนี้ไม่ได้ ถ้าทางจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นซะแล้ว ควาโปกลับมาแล้วครับทุกคน เย้ ได้แล้วโห ได้กุญแจแล้วนะครับ เราจะทำการเปิดประตูออกไปแล้ว เจ้าควาโปดีมาก นี่ปลดล็อก ออกมาแล้วครับ ตอนนี้เราออกมาอยู่ตรงน่าจะเป็นสวนนะครับ สวนในบ้านนั่นเอง ควาโปหายไปไหนแล้วไม่รู้ครับ มีอะไรอยู่ในกล่องเนี่ย ควาโปซ่อนอยู่ในกล่องหรือเปล่า เฮ้ย เปิดออกมาเดี๋ยวนี้เจ้าควาโป เอ้าไม่ใช่ นูบี้ อ๋อแมวตัวนี้ขนปุยปุยมีชื่อว่านูบี้นี่เอง เดี๋ยวพี่เอกจะเรียกเขาว่านูบี้เลยนะครับ โอเคในบ้านหลังนี้น่าจะมีคำตอบให้กับเรานะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านูบี้จะมีความพิเศษเหมือนควาโปหรือเปล่านะเดี๋ยวลองให้นูบี้เข้าไปค้นของข้างในดูซิ ดีมากเลยแจ่มแมวไปเลยนะครับ ได้มาแล้วโอ้โหไวเหมือนกันนะเนี่ยเรา เอาอะไรมาให้ <laughs> กังหันสวยแล้วมีสีสันมันไม่ใช่อะไรที่เราเอามาใช้เปิดประตูได้นะนูบี้ นูบี้ลองเข้าไปหาใหม่สิ ไปเลย สงสัยจังว่าประตูพวกนี้จะพาไปที่ไหนได้บ้างนะครับ โหนูบี้ไปหานานเลยคราวนี้ได้มาแล้ว โอ้ อะไร ขนมอ่ะ อ๋อนี่คืออาหารของนูบี้ใช่ไหมต้องให้กินก่อนใช่ไหมถึงจะเข้าไปหาของมาให้ได้ดูดิทำหน้าหิวเฉยเลยเอาไปขนมปลากรอบ นี่งำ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  โอเคน่าจะใช้ได้แล้วไปจัดการเลยเอากุญแจมานะรอบนี้ นูบี้ กลับมาแล้ว ได้อะไรมา เอ๋ กระดิ่ง ระฆังหรือกระดิ่งน่าจะเป็นประโยชน์เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ ยังใช้ไม่ได้นี่อะไรอ่ะมีตาด้วย โอเค งั้นนูบี้ ลองเข้าไปหาดูสิ นูบี้ใช้เวลานานเกินไปบางทีเราอาจจะใช้ระฆังหรือว่ากระดิ่งเนี่ย เรียกกลับมาได้นะครับนี่สั่นไปกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ได้มาแล้วกุญแจประตูบ้านเบอร์02โอเคคราวนี้เรามาดูกันสิว่าในบ้านเนี่ยจะมีอะไรบ้าง โอ้ดูท่าเจ้าเล่ห์น่าดูเลยนะดูบี้ เอานี่ไงควาโปหนีมาอยู่ในบ้านนี่เองนะครับเฮ้ยมีอะไรด้วยอ่ะสมุดบันทึกแมว อ๋อตอนนี้ก็แสดงว่าพี่เอกเป็นเจ้าของบ้านแล้วนะครับอันนี้เป็นอัลบั้มว่างเปล่า อาจจะใช้ในการบันทึกผจญภัยครั้งนี้ได้บ้านมันหลังใหญ่โตมากเลยอ่ะเรามาเติมของให้เต็มกันดีกว่า เอาควาโปไปค้นหาอะไรสักอย่างดีกว่านะครับ ถ้าใช้กระดิ่งต้องเสียตังค์300โอ้ไม่นะ โอเค ลองให้นูปี้เข้าไปช่วยด้วยดีกว่า ต้องเสีย100นะครับ ทำยังไงอ่ะพี่เอกยังไม่มีตังค์อ่ะ ลูบหัวได้ไหม อ๋อนี่ไง นูบี้ก็เริ่มเชื่องนะครับอัลบั้มนี่สามารถเล่นมินิเกมได้ด้วย ก็ยังคงเสีย100เหมือนเดิมแสดงว่าถ้าส่งไป2ตัว เราจะต้องเสีย ค่าคุ้มครองเพิ่มใช่ไหมครับนี่จับอาบน้ำซะเลยขนปุย โอเคก็ยังเสียอยู่ดีนะครับ เฮ้ยข้างล่างมีเหรียญด้วยเก็บก่อนนะครับ ได้เหรียญละ5โอเคควาโปกลับมาแล้วนะครับมาพร้อมกับ เฮ้ยไปเอาน้องหมามา เอามาได้ยังไงแมวที่ไหนไปคาบหมามา เดี๋ยวลองดูซิเกิดอะไรขึ้นอุ้ยเหรียญเต็มเลย หมาบอกว่าได้รับเพชรฟรีเป็นรายวัน1วัน โอเคตอนนี้พี่เอกได้รับเพชรมาละ ถ้าจะรับอีกต้องพรุ่งนี้ <laughs> หมาใส่แว่นด้วยโอเคน้องหมาใส่แว่นนะครับ แล้วก็เรากลับไปที่ นูบี้นูบี้นอนอยู่นะครับลองให้นูบี้ไปหาของก่อน300อ่ะ โหดูควาโปดิตอนนี้ก็เก็บตังค์ไปก่อนนะครับเอ้ยได้ตังค์มาแล้ว100นะ โอเคเก็บอีกนะครับ เรียบร้อย โอเคจ่ายตังค์ไปเลย2ตัว พี่เอกว่ารอบนี้จะต้องดีแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นจะต้องทำการ <laughs> ส่งไปก่อนนะ100เอากดผิดเอาขนมให้กินก่อนละกันนะครับ นี่อาบน้ำก่อน เดี๋ยวตัวจะเปื้อนนะ โอเคไป100เราสามารถที่จะกดกระดิ่งได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องดูโฆษณานะ ส่วนในบ้านนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มีแต่น้องหมาอย่างเดียวที่แบบมามอบเพชรให้เราเป็นรายวันแต่พี่เอกคิดว่าน่าจะซื้อได้นั่นแหละ เดี๋ยวลองกดเรียกนะครับกลับมาดูแล้วกันเนาะ โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวพี่เอกขอเข้ามาดูมินิเกมก่อนนะครับว่าคืออะไร อ๋อ เฮ้ย อ๋อแบบนี้นี่เองครับแค่กดเลื่อนๆง่ายๆเองนะครับให้น้องแมวไปตามเก็บขนมปลามา เสร็จแล้วอ๋อได้เหรียญ นั่นไงพอเก็บได้ครบจำนวนนะครับเราก็จะได้เป็นเหรียญเป็นคอยหล่นลงมานั่นเองแต่ว่าได้น้อยนะ อย่างนี้เราต้องเล่นกี่ชั่วโมงเนี่ย ได้แค่1เหรียญเองนะครับ ว้า ดูสิต้องเก็บปลาจนครบนี่ไงได้เป็นเหรียญนะครับได้เหรียญเดียว ไม่เหมือนกับเหรียญที่กองอยู่ตามพื้นนะเราเก็บได้เหรียญละ5เลย โอเคเข้าใจละเราสามารถเล่นมินิเกมได้นะครับเอ้ยมีเหรียญหล่นลงมาด้วยเหมือนกันเนาะ ก็เล่นมินิเกมเพื่อเก็บตังค์ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครมีตังค์ก็สามารถจ่ายเพิ่มเติมไปได้เลยหรือรออีกวันนึงเพื่อรับเหรียญก็ได้นะครับแบบนี้นี่เอง เอาละกลับมาทั้ง2ตัวแล้วนะครับเรามาดูกันสิว่าได้อะไรมาบ้างเริ่มจากนูบี้ก่อนนะครับนูบี้ไปคาบอะไรมาลูก หา อะไรอ่ะนี่ขโมยมาจากใคร มันคือการ์ดอะไรไม่รู้ครับ มันเป็นการ์ดอะไรบางอย่างนะ แล้วควาโปได้อะไรมาเนี่ย โอ้ได้จิ๊กซอมา อ๋อ สงสัยจังว่าจิ๊กซอเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะ ถ้าทางจะต้องเล่นนาน อุ๊ย มีอึด้วย เราเก็บอึเราได้ตังค์ครับ ได้ตังค์เยอะเลยแหละ เอาละ เอาตอนนี้เรากลับมาอยู่ในห้องเก็บของเหรอ อ๋อ เดี๋ยวต้องส่งออกไปหาของก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ต้องทำความสะอาดร่างกายก่อนนะ เพราะว่าใช้ออกไปข้างนอกเนี่ย มันเปื้อน เอาละครับ ตอนนี้นูบี้กลับมาจากการหาของที่นานมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าไปคาบอะไรมาได้นะครับ รอบนี้ เฮ้ย อะไรอะ่ะ โห ไปคาบตัวตุ่นมาครับ แล้วก็ได้ตังค์มาเยอะมากเลย อ้าว โอ้โห แสดงว่าลงไปในรูของตัวตุ่นนะครับ ดูสิ เดี๋ยวต้องจับอาบน้ำซะหน่อยละ เปื้อนไปหมด แถมมีกลิ่นเหม็นด้วย นี่ นูบี้ของพี่เอก ใสสะอาดเหมือนเดิมแล้วนะครับ เอาอาหารให้กินหน่อย เป็นไง ง้ำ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 โอ้โห น่ารักมากเลยครับ แมวขนปุย โอเค นี่ทำดีมากเลยนะจ้านูบี้ เดี๋ยวไว้ไปหาของให้พี่เอกอีกนะ เอาละครับ ตัวตุ่นก็มาอยู่กับเราที่บ้านแล้ว ตอนนี้เรามีของเยอะแยะมากมายเลย พี่เอกคิดว่าเดี๋ยวจะส่งควาโปให้ไปหาของก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ อย่าลืมกด Subscribe และก็ปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อไป วันนี้พี่เอกก็ต้องลาไปพร้อมกับนูบี้และควาโปด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า